สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ คลิปนี้เป็นดวงชะตาในเดือนสิงหาคม 2567 เดินทางชีวิตกันมาถึงเดือนที่ 8 ของปีกันแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละลัคนาราศีเนาะจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ครบ 12 ราศีเลย แต่จะแบ่งออกเป็น 4 part นะคะ ก็คือเป็นตามธาตุนะซึ่งในลัคนาราศีก็อาจจะมีวันเกิดด้วยนะคะ แล้วก็มีกรุ๊ปเลือดด้วยนะคะ ที่อาจจะสอดคล้องกันนะ เดี๋ยวไล่ไปทีละจุดเนาะ เริ่มต้นจากชาวธาตุไฟก่อน เมษสิงห์ธนู แล้วก็คนที่เกิดในวัน เสาร์อาทิตย์ และคนที่เลือดกรุ๊ปโอเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวหยิบไพ่นะคะ 3-5 ใบ ใบที่ 1 มาค่ะ โอ้ ใบที่ 2 มาค่ะ โอ้ ใบที่ 3 มาค่ะ โอ้ และใบที่ 4 ขอดูพลังงานหน่อย ใบที่ 5แต้มบุญสูงแฮะ แต้มบุญสูงแฮะ แต้มบุญสูงมากเลยนะ เอาละเอาละ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะ ไม่แน่ใจว่าคุณมีติดค้างสิ่งใดหรือเคยบนบานศาลกล่าวแล้วไม่ได้ไปแก้บ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมีไปแก้ซะให้เรียบร้อย เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสิงหาเนี่ยฟ้าเปิดนะ สิงหาฟ้าเปิดนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณนะจะได้เฉิดฉาย แต้มบุญจะสูง แต้มบุญจะดี แต้มบุญจะแรง ทำให้ดวงชะตาของคุณเข้มแข็งแข็งแกร่ง มีโอกาสว่าชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตั้งแต่สิงหาคมเป็นต้นไปนะ มันเหมือนกับว่าผลบุญของคุณจะทำงานและใครนะที่เพิ่งไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญนะหรือว่ากรวดน้ำแผ่เมตตานะให้เจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรต่างๆมาต้องบอกเลยเจ้ากรรมนายเวรให้อภัยแล้ว ดูเหมือนดวงชะตาของคุณกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะผลบุญทำงานตั้งแต่สิงหานี้เป็นต้นไปนะฐานบุญแรงนะมีโอกาสว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้นะหรือคาดหวังสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาชีวิตเจริญก้าวหน้าไปสู่จุดสูงสุด นะ คุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะหรืออาจจะเกิดในวันเสาร์อาทิตย์หรืออาจจะเป็นคนที่เลือดกรุ๊ปโอก็ได้นะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าสิงหานี้ฟ้าเปิดดวงเปิดชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะคะหากเป็นเรื่องของการงานคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเติบโตหรืออาจจะได้งานที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหรืองานที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ดีกว่าเดิมก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะหากเป็นในเรื่องของการงานที่คุณอาจจะทำงานประจำอยู่ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรก็ต้องบอกว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือถ้าเกิดหางานอยู่จะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นใหญ่ขึ้นนะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตามากนะหากเป็นในเรื่องของ การเรียนก็ต้องบอกเลยการเรียนมีโอกาสประสบความสำเร็จเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะธุรเขาเรียกว่าการรายงานเนาะการบ้านหรือว่าทีทรงทีสิทธิ์วิทยานิพนธ์อะไรต่างๆดูเหมือน IS อะไรต่างๆดูเหมือนคุณจะเคลียร์ได้แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยนะมีโอกาสได้ของใหญ่นะคะได้รางวัลชิ้นใหญ่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่อาจจะได้บ้านได้รถนะ มีโอกาสได้ที่ดินคอนโดอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยการเงินจะดีขึ้นจากที่ติดขัดนะคลี่คลายดูเหมือนคุณจะได้ทรัพย์ใหญ่อย่างที่บอกไปหรืออาจจะได้โชคก้อนใหญ่นะได้อสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาฟ้าเปิดดวงเปิดการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ดวงชะตาของคุณอย่างสม่ำเสมอและตลอดเวลาด้วยหากเป็นในเรื่องของความรักนะความรักเนี่ยต้องบอกเลยนะ โสดอยู่หากเพิ่งจบความสัมพันธ์อะไรต่างๆไปต้องบอกเลยดูเหมือนคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอาจจะได้พบรักกับคนต่างวัยนะส่วนถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนเท่าไหร่โอกาสชัดเจนมีนะดูเหมือนจะได้ประกาศสถานะกันในสิงหาคมนี้นะส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าหากคุณข้องหมองใจกันงอนๆกันนะสิงหานี้ความสัมพันธ์จะดีกว่าเดิมดีขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นหรือเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณเพื่อให้ความสัมพันธ์มาดีขึ้นเพราะนั้นนะความสัมพันธ์หรือความรักในเดือนสิงหาจะพัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้นมีโอกาสในเรื่องของงานแต่งงานหรืออาจจะสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงให้กันและกันก็ได้นะมีโอกาสว่าความสัมพันธ์อาจจะมีการสู่ขอกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการมั่นหมายหรืองานแต่งงานในสิงหาคมนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะจากที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอาจจะดีขึ้นในสิงหาคมนี้หรือว่าสิงหาคมนี้ร่างกายแข็งแรงแต้มบุญสูงแต้มบุญแรงทำให้ มีโอกาสดีๆเข้ามานะค่อนข้างมากหรือถ้าเกิดแข่งขันอะไรต่างๆก็ต้องบอกเลยชนะแบบแซงทางโค้งอย่างแน่นอน ใครแล้วครับนายอยู่ที่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เดี๋ยวต่อมา ธาตุต่อมาเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกัน โอเคอ่ะต่อมาเมื่อกี้นี้ธาตุไฟไปแล้วเนาะต่อมาจะเป็นธาตุดินบ้างละกันนะธาตุดินพฤษภกันมังกรคนที่เกิดในวันจันทร์พฤหัสบดีแล้วก็คนที่เลือดกรุ๊ป A อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างสิงหาคมนี้ 3-5 ใบใบที่1มาค่ะโอ้โหใบที่2มาค่ะ โอเคใบที่3มาค่ะ ใบที่4มาค่ะ โอ้ใบที่5มาค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะเนี่ย แคล้วคลาดปลอดภัย ขอพิจารณาสักครู่หนึ่งดูเหมือนจะมีความแคล้วคลาดปลอดภัย มีคนมีเซนส์นะอะไรบางอย่างอะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าสิงหาคมนี้นะดวงชะตาของคุณนะต้องบอกว่าเดือนสิงหาคมนี้อาจจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างมาให้กับคุณเหมือนกัน คุณเคยทำอะไรที่รู้สึกไม่สบายใจบ้างไหมช่วงนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะไม่แน่ใจว่าคุณเคยไปทำอะไรไว้ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจบ้างหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยไปขออโหสิกรรมซะแล้วกันเนาะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างติดค้างอยู่ในใจคุณเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขอขมากรรมอะไรต่างๆกันได้ก็ขอขมานะอาจจะเคยพูดจาไม่ดีกับใครทำร้ายจิตใจใครทำให้ใครรู้สึกไม่ดีนะหรืออาจจะทำให้ใครแค้นเคืองหรือไม่สบายใจอะไรต่างๆก็แล้วแต่ถ้าขอขมากันได้ไปขอขมาซะนะขอขมากลางแจ้งก็ได้นะจะส่งผลดีกับคุณนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าสิงหาอาจจะมีโอกาสว่าคุณอาจจะได้เจอ บททดสอบปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเหมือนกันแต่ต้องบอกเลยนะว่า คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ มีโอกาสว่าคุณจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูหรือสนับสนุนคุณนะดูเหมือนกับว่าในสิงหาคมนี้นะน่าจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างมาเนี่ยแหละแต่คุณมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างต้องบอกว่าดวงแรงดวงแข็งเนาะใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูนะจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะสิงหาดวงชะตาแรง ดูเหมือนกับว่าในเดือนสิงหาคม 2567 เนาะดวงชะตาของคุณจะมีความแรงแล้วก็ดวงแข็งนะถึงจะมีปัญหาอุปสรรคมีศัตรูมีคู่แข่งนะ ก็จะทำอะไรคุณไม่ได้แต่ขอให้คุณนะ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะๆเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยอาจจะมีความท้าทายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันแต่ดูเหมือนกับว่าเอาคุณไม่ลงหรอกเพราะว่าดวงแรงดวงแข็งนะใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปนะแล้วดูเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะมีเซนส์อะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะมีคนคอยบอกนะ ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำมีเซนส์เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาทำให้คุณสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วก็มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณเนาะ อาจจะ อยู่รอดปลอดภัยนะหรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะได้รับโอกาสดีๆนะหรือเรื่องของโชคลาภด้วยหากเป็นเรื่องของการงานหรือธุรกิจคุณอาจจะมีคู่แข่งนะมีศัตรูเข้ามานะแต่ต้องบอกเลยเขาทำอะไรคุณไม่ได้ดวงคุณแรงดวงคุณแข็งคุณจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนแล้วต้องบอกเลยนะศัตรูคู่แข่งจะแพ้ภัยตัวเองไปเองนะคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือหรือกัลยาณมิตรของคุณหรือว่าลูกน้องคุณบริวารของคุณจะช่วยเหลือทำให้คุณประสบความสำเร็จอยู่เหนือศัตรูอยู่เหนือปัญหาอุปสรรคทั้งปวงได้อย่างแน่นอนหากเป็นในเรื่องของการเรียนอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยแต่ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือให้คุณผ่านพ้นไปได้หรือเพื่อนเพื่อนร่วมชั้นเรียนจะทำให้คุณช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเรียนให้สามารถเรียนจบสอบผ่านสอบได้ไปได้อย่างแน่นอนนะ หากเป็นในเรื่องของการเงินช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีติดขัดบ้างหรืออาจจะมีคนมาขอยืมเงินยืมตังขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะแต่ต้องบอกเลยคุณบริหารจัดการเป็นและคุณบริหารจัดการการเงินได้ดีเพราะฉะนั้นในสิงหาคมนี้การเงินยังไงก็จะมีเงินเก็บมีเงินถุงมีเงินถังสามารถมีเงินใช้อย่างคล่องมือได้อย่างแน่นอนนะแต่ต้องบริหารจัดการดีๆนะแล้วก็ช่วยคนที่ควรค่าแก่การช่วยเหลือหรือช่วยเท่าที่ช่วยได้ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนจนเกินไปหากเป็นในเรื่องของความรักหากโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะคนเก่าก็จะเข้ามาคนใหม่ก็จะเข้ามามันอาจจะทำให้คุณปวดหัวนิดนึงเพราะว่ามันมีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาให้เลือกนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าเสน่ห์คุณจะแรงช่วงเวลานี้ทำให้คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณอาจจะต้องแบบร้อนรนทนไม่ไหวแล้วอาจจะต้อง take action อะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นหรือมีพัฒนาการในเรื่องของความรักหากคุณมีคู่อยู่แล้วนะหรือมีแฟนอยู่แล้วก็ต้องบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาหากงอนกันทะเลาะกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสว่าสุดท้ายกลับมาง้อขอคืนดีกันทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคุณอาจจะเกิดใน ธาตุน้ำธาตุดินเนาะคุณอาจจะอยู่ในธาตุดินก็คือชาวเกิดในลัคนาราศีพฤษภ กันมังกรนะหรือว่าเกิดในวันจันทร์พฤหัสบดีหรือว่าเป็นคนที่เลือดกรุ๊ป A ก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับคำทำนายนี้เนาะ เพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าใน เดือนสิงหาคมนะมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงแรงดวงชะตาแรงดวงชะตาแข็งนะศัตรูจะแพ้พ่ายพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปอย่างแน่นอน ใครรักคำนายอยู่ที่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาค่ะ มาถึงคิวของชาวธาตุน้ำดีกว่านะธาตุน้ำกันบ้างนะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ มีนกรกฎพิจิกคนที่เกิดในวันพุธวันศุกร์แล้วก็เลือดกรุ๊ป AB เนาะโอเคมาดูกันชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรสิงหาคมนี้ใบที่1มาค่ะโอ้ใบที่2มาค่ะ โอ้ใบที่3มาค่ะ โอ้ใบที่4มาค่ะ โอ้ใบที่5มาค่ะ โอ้ โห เพิ่งไม่สบายกันไปหรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนกับว่า ไอ้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายจะหายดีกันแล้วนะคะดูเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือมีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะแต่ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะเพราะว่า สิงหานำพานะ บุญบารมีสูงส่งมีโอกาสเหลือเกินว่าสิงหาพาโชคดี นะสิงหาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นนะแต้มบุญสูงแต้มบุญแรงบุญกุศลที่สร้างมาจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตวาจาจะศักดิ์สิทธิ์มากในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นพูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่เป็นพรอันประเสริฐอวยพรให้ตัวเองเยอะๆเพราะว่ามันจะดึงดูดตามวาจาที่คุณเปล่งออกมานั่นเองนะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตเยอะอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะแต่ว่าสิงหาคมนี้แต้มบุญจะทำงานผลบุญจะทันตานะบุญกุศลที่สร้างมาจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีนะหรือบุญนำพาให้ได้เจอสิ่งดีๆหรือว่าสมหวังดังใจปรารถนาหากเป็นในเรื่องของ สุขภาพก่อนนะสุขภาพเนี่ยหากจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาสิงหานี้แข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการงานนะช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือเดือนที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยล้าเหลือเกินนอนไม่หลับกระส่ายกระสับหรือไม่มีเวลาพักผ่อนเลยแต่สิงหานี้ดูเหมือนกับว่าทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางนะทำให้การงานธุรกิจของคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตได้โดยที่แบบว่าได้เงินง่ายหรือทำงานสำเร็จเสร็จสิ้นประสบความสำเร็จได้โดยง่ายโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากนักนะคะมันเข้าที่เข้าทางหมดทุกสิ่งทุกอย่างการเรียนก็เช่นเดียวกันก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะหรือมีปัญหาติดขัดหรืองานเยอะรายงานมากนะ IST สิทธิ์นะวิทยานิพนธ์อาจจะประเดประดังเข้ามาแต่สิงหานี้ดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นเรียบร้อยหรือประสบความสำเร็จหรือสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะหากเป็นในเรื่องของการเงิน ช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกติดขัดอึดอัดใจมีเรื่องอาจจะเสียเงินเพราะการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยก็เป็นไปได้หรือคนในบ้านมีเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็แล้วแต่ว่าสิงหาคมนี้ดูเหมือนกับว่านะคะการเงินจะดีขึ้นมันจะมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นนะเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายบุญบารมีส่งผลทันตาเห็นหากเป็นในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่มีโอกาสได้พบรักแบบบุพเพสันนิวาสนะ เป็นไปตามปากอยากได้คนแบบไหนพูดถึงคนแบบนั้นเยอะๆนะมีโอกาสจะได้แบบนั้นนะถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนอาจจะชัดเจนกันแบบพลิกผันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในสิงหาคมนี้ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่ช่วงนี้ระวังคำพูดและการสื่อสารให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าพูดดีสื่อสารดีมีแต่งงานกันในสิงหาคมนี้แน่นอนอาจจะมีการมั่นหมายสู่ขอนะหรือแต่งงานกันในช่วงเวลานี้แต่ถ้าเกิดว่าสื่อสารกันไม่ดีมันอาจจะยืดระยะเวลาไปเล็กน้อยแต่ดูเหมือนกับว่าในสิงหาคมนี้อาจจะมีงานมงคลเกิดขึ้นอาจจะมีโอกาสที่จะมีงานมงคลนะงานมงคลสมรสแต่งงานขอหมั้นหมายนะมีพิธีการสู่ขออะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วต้องบอกเลยว่า สิงหานี้มีโอกาสที่จะได้ทำบุญหรือว่ามีงานเลี้ยงนะอาจจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่อาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะที่ดินใหม่นะอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆนะคะคอนโดใหม่นะหรือว่ามีโอกาสที่จะ เฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างนะมีงานมงคลเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะงานบวชงานแต่งนะงานขึ้นบ้านใหม่นะงานรถใหม่นะงานฉลองความสำเร็จใหม่ๆหรือเปิดบริษัทใหม่นะเปิดธุรกิจใหม่มีโอกาสด้วยหรือว่าขยายสาขาธุรกิจเป็นไปได้เช่นเดียวกันในสิงหาคม 2567 นี้นะคะซึ่งคุณนะอาจจะเกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกเกิดวันพุธวันศุกร์หรือเลือดกรุ๊ป AB ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ใครแล้วเข้านายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วนะคะ ชาวธาตุลมเนาะมิถุนตุลกุมและคนที่เกิดในวันอังคารแล้วก็เลือดกรุ๊ป B เดี๋ยวมาดูกันว่า ในเดือนเนาะในเดือนสิงหาคมนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่เกิดในวันอังคารและเลือดกรุ๊ป B จะเป็นอย่างไร 3-5 ใบใบที่ 1 มาค่ะโอ้โหทุเลาเบาบางโอ้ก้าวหน้าดวงดีมากแม่จ๋าโอ้ยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วนะว้ายนาทีทองสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห ต้องบอกเลยว่า สิงหาพารวย สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าสิงหานี้มีโอกาสเป็นเศรษฐีมีโอกาสร่ำรวย ดวงชะตาดีมากเหมือนพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรออกไปดวงชะตาเฉิดฉายไฉไลดวงชะตาจะได้เป็นใหญ่มีเงินมีทองมาไหลกองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตนะดวงชะตาดีดูเหมือนกับว่าจะปลดหนี้ได้ด้วยปลดหนี้ได้แล้วมีเงินมีทองหลั่งไหลไหลไหลมาเทมาอีกต่างหากชีวิตก้าวหน้าดวงชีวิตเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สดใส หากไปในเรื่องของการงานนะต้องบอกเลยก้าวหน้าแน่นอนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะหรือหางานอยู่ได้งานที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้งานที่ปังกว่าที่เดิมอีก ฮะ ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจต้องบอกเลยช่วงนี้ทำมาค้าขึ้นนะมีโอกาสโกยเงินโกยทองโกยทรัพย์โกยสินได้มากมายมหาศาลนะมีลูกค้าลูกหาเข้ามาตลอดกาลมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้เบิกบานเพราะว่านั่งรับเงินอ่านบานตะไทยนะมีโอกาสเหลือเกินว่าธุรกิจจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามากๆนะมีลูกค้าลูกหาเข้ามาไม่ขาดสายเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้านะแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะได้ขยับขยายสาขาเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหากเป็นในเรื่องของการเรียนต้องบอกเลยการเรียนนะเหนื่อยในช่วงก่อนหน้านี้แต่ต้องบอกเลยความสำเร็จใกล้เข้ามาทุกทีแล้วอาจจะเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะหรือสอบได้คะแนนดีในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันหากเป็นในเรื่องของสุขภาพช่วงที่ผ่านมาอาจจะเพิ่งเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายมาแต่ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้นะหรือสิงหาคมนี้เป็นต้นไปมีโอกาสว่าสุขภาพกลับมาแข็งแรงแข็งแกร่งดังเดิมแล้วนะ หากช่วงที่ผ่านมามันเหนื่อยๆต้องบอกเลยสิงหานี้สุขภาพทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแข็งแรงดีดังเดิม การเงินจะไหลกองการทองจะไหลมาหากเป็นหนี้อยู่ก็ปลดหนี้ได้สิงหานี้อาจจะปลดหนี้ได้แล้วก็ต้องบอกเลยมีชีวิตใหม่ที่สดใสนะหรือเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากกว่าเดิมหากเป็นในเรื่องของความรักคนโสดเตรียมตัวให้ดีอาจจะได้พบรักแบบบุพเพสันนิวาสแบบพรหมลิขิตมีโอกาสได้เจอคู่ชีวิตที่เป็นคู่แบบสายเปย์ด้วยเข้ามาในชีวิตแล้วนำโชคนำลาภนำความสำเร็จมาให้ด้วยนะแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าสิงหาอาจจะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภ มีโชคลาภมีโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะได้โชคลาภได้ลาภลอยได้ลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะได้ลาภก้อนใหญ่ลาภก้อนโตลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินทรัพย์สินยานพาหนะมีโอกาสได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยคู่หนุนนำนะมีโอกาสเหลือเกินว่า จะพากันรวยพากันเฮงพากันปังเป็นคู่ทรัพย์คู่สินคู่เงินคู่ทองคู่โชคลาภคู่ความร่ำรวยนะหากช่วงที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออะไรต่างๆหรือว่ามีความไม่เข้าอกเข้าใจกันยังไงสิงหานี้ต้องบอกเลยกลับมาคืนดีกันแน่นอนแล้วกลับมาพร้อมโชคลาภกลับมาดีกันแล้วกลับมาพากันปังด้วย คุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีมิถุนตุลกุมนะหรือเป็นคนที่เกิดในวันอังคารหรือเป็นคนที่เลือดกรุ๊ป B ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโอ้ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้มีโอกาสเหลือเกินดวงชะตาดีมีโอกาสมีข่าวดีเป็นนาทีทองของชีวิตที่จะได้โกยเงินทองทรัพย์สินเข้าสู่ดวงชะตาอย่างมหาศาลแล้วมีโอกาสว่าจะมีโชคดีได้เป็นมหาเศรษฐีแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วย ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย